สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Front Mission Remake ใน part ที่ 23 นะครับนะ ขอทำการ set up ก่อนเพื่อดูว่ารอยมันยังไม่เปลี่ยน เอาเป็นว่าผมจะลองเอาไปเล่นดูก็แล้วกันนะ จะได้ทดสอบดูว่าไอ้หุ่นที่มันให้มาเป็นเซตเนี่ยมันจะติด skill แล้วมันจะแรงขนาดไหนกันเชียว เอาละเดินทางต่อไปไปที่เมืองโซลิดกันเลย เอาไม่มีอะไรเลยเหรอ ไหนอะเนื้อหา นี่นายปล่อยให้หัวหน้าของพวกผู้ก่อการร้ายหนีไปได้อย่างนั้นเหรอฮะทำอะไรของนายกันนะฮะ เป็นบ้าไปแล้วหรือไง ครั้งนี้นะฉันจะยอมนายไม่ได้แล้ว ฉันจะไปรายงานเบื้องบนให้ทราบถึงเรื่องนี้ จะได้รู้ว่าจะลงโทษนายยังไง อย่าคิดที่จะหนีไปไหนล่ะ ถ้านายคิดที่จะหนีแล้วก็ฉันจะเล็งที่กระบาลนายทันที เลิกประชุม คราวนี้ผู้พันเขาเอาจริงค่ะ ถ้าหากว่าคุณคิดที่จะฝ่าฝืนคำสั่งอีกครั้งแล้วก็ ไม่ว่าเขาจะลงโทษฉันแบบไหน ฉันก็จะยอมรับมันแต่โดยดี แต่ว่ามันจะต้องเป็นหลังจากที่ฉันนั้นได้รู้ความจริงทั้งหมดแล้ว ความจริงทั้งหมดอย่างนั้นเหรอ คุณก็แค่ต้องการที่จะตามหาตัวคาเรนน่ะ คุณเพียงแค่หวังว่าจะได้พบกับเธอที่ถูกส่งไปที่เนวาน่า หลังจากที่เธอนั้นได้ถูกลักพาตัวไปจากเกร็อก ทำไมกันล่ะ ทำไมคุณถึงได้รักเธอถึงขนาดนั้นกันล่ะ ฉันน่ะ นาตาลี ไม่สิ ถ้าคุณจะไป คุณก็ไปเถอะ ฉันไม่สามารถที่จะหยุดคุณได้อยู่แล้วนี่ ไม่เลย แม้แต่สักครั้งเดียว ไม่ว่าจะตอนไหน ฉันก็ไม่เคยหยุดคุณได้เลย แต่ว่าฉันคงจะไปกับคุณไม่ได้หรอก การเดินทางของพวกเรานั้นคงจะจบลงแค่นี้แหละ ลาก่อนนะ รอย เอาดราม่าเฉยเลย ฉันขอไปที่จำได้ว่ามันอยู่ที่บาร์นะ ที่วอเตอร์ฟอลคุยกับใครอ่ะ คุยกับบาร์เทนเดอร์เหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ จำผิด มันต้องเดินออกไปข้างนอก นี่คุณคิดที่จะแอบออกไป โดยทิ้งพวกเราเอาไว้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอฮะ คิดว่าคุณจะตบตาพวกเราได้หรือยังไงกันนะ นี่มันเรื่องส่วนตัวนะ ฉันไม่อยากที่จะให้พวกนายต้องมาเผชิญกับปัญหามากกว่านี้แล้วล่ะ ก็ถ้ามันเกี่ยวข้องกับซากาตะอินดัสทรีแล้วก็นะ มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับผมด้วยล่ะกัปตัน ทุกคนนั้นรออยู่ที่บาร์กันแล้ว พวกเราก็รีบไปสมทบกับพวกเขากันเถอะนะ ที่วอเตอร์ฟอลอีกแล้ว <laughs> ดันมาก่อนเวลาเนาะ เฮ้ย ทางนี้ รอย พวกนายแน่ใจแล้วใช่ไหม ว่าจะทำแบบนี้กันนะ ใช่ ทุกคนนั่นแหละ แต่ว่ายกเว้นคิดกับเจเจละนะ ที่พวกเขาไปกับนาตาลีเนี่ย ฉันก็เคยบอกนายไปแล้วไง ว่าฉันน่ะ จะรอดูวันตายของนายกับตาตัวเองนะ จำได้หรือเปล่า ผมน่ะสามารถที่จะนำทางคุณไปที่เนวาน่าฟ a ซิลิตี้ได้นะ ทุกคนน่ะได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้พร้อมแล้วล่ะ ที่จะไปกับคุณนะดังนั้นคุณก็ไม่สามารถที่จะหยุดพวกเขาได้หรอกนะรอย โอ้ แล้วผมก็ได้ยืมรถ supply คันใหม่มาจากทางกองทัพแล้วล่ะ ดังนั้นแล้วคณะรักษาความสงบก็จะไม่สามารถที่จะ มาเล่นตลกอะไรกับรถ supply ของพวกเราได้อย่างแน่นอนเลยละ พวกเราควรที่จะรีบออกไปจากที่นี่โดยเร็ว ก่อนที่ออสันนั้นจะรู้ตัว ไปกันเลย รีบๆไป เดินทางไปที่เนวาน่าฟาซิลิตี้ เราไม่พบเจออะไรเลย ที่นี่มันโล่งมาก โล่งมากเกินไป ที่นี่จะต้องเป็นโรงงานที่ใช้ผลิตสกตะบีดีไว้อย่างแน่นอนเลย อ่ะ รีบไปกันเถอะ ฉันนั้นคาดหวัง กับแกเอาไว้มากเลยนะ รอย สถานการณ์คุ้นๆ มาค้นของแต่ไม่เจออะไร แล้วก็ดิสโคออกมาพร้อมกับลูกน้องมันมาเต็มเลย รู้สึกถึงระเบิดยังไงก็ไม่รู้นะ ดิสโค แกทำให้ฉันรอนานมากเลยนะ ไม่ว่าแกจะค้นหามันนานถึงขนาดไหน แกก็ไม่เจอมันหรอก มันโกหก แม้แต่เกนเพื่อนเก่าของเรา ก็ยังมาร่วมสนุกในปาร์ตี้ครั้งนี้ด้วยสินะ พวกมันไม่สามารถที่จะเคลื่อนย้ายผู้คนได้มากมาย ภายในระยะเวลาอันสั้นแบบนี้ได้หรอกนะ ที่นายพูดมามันก็ถูกเลยนะ ถ้าหากว่า พวกเขายังเป็นคนอยู่แหละนะ นี่แก ทำอะไรกับพวกเขากันนะดิสโค ถ้าอยากรู้แล้วก็ลองหาคำตอบด้วยตัวเองซะสิ รอย ดูมันเล่นลิ้น คนที่หายไปก็มีนาตาลี ชีสแล้วก็เจเจ 11 คนพอดีหรือเปล่า ไม่ใช่แฮะ เกินมา3เอาใครออกดีอ่ะ เอาเฟเดริกไป ยูจิไป แล้วก็ ลุง อัลเดอร์ โทจัน หัว เรนโบว์ คอง น้องชาย แล้วก็ ใครที่ยังไม่ไปนะ นี่ไงสกตาเกือบไม่ได้เอาสกตาไปแล้วนะเนี่ย เท่านี้มั้งปะ เธอของฉัน โอ้โห ดูมันเดินดิ โอ้ไม่ใช่แล้วผมว่าไปทางนี้ดีกว่า ฝั่งนั้นมันไปไม่ได้ โอ้ไม่นะรอยผม กลายเป็นอะไรไปซะละ เดินช้ามากเลย เอาเถอะจบด่านนี้ก็น่าจะไปแต่งหุ่นได้แล้วมั้ง คิดว่านะ ไม่รู้จะเอาใครขับแทนนะ เพราะว่าผมจะเอารอยเป็นหุ่นตัวอื่นไง มันมีของดีสำหรับรอย ปัญหาก็คือผมจะเอาใครนะที่เป็นตัวยิงมาใส่ไอ้ลำนี้ดีนะ บ๊อบบี้ดีไหมบ๊อบบี้ผมมันเป็นตัวยิงทุกอย่างนี่นะ ไม่ดี นอกจากไอ้ เฟเดริกแล้วผมคิดไม่ออกเลยนะว่าเป็นใครกันนะ นี่เหรอรถคันใหม่ เอ้ยเท่ดี ตาเปลี่ยนสีเปล่าเนี่ย เฮ้ยผมบังคับเกณฑ์ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เยี่ยมไปเลย มา เธอลงนานแล้ว ถ้าที่จำไม่ผิด ดิสโคมันจะเดินหนี มันจะไม่มาสู้กับเรา แล้วก็แค่จัดการกับลูกน้องมันให้หมดแล้วกัน ก็แค่นั้นแหละ ยิงแรงเหมือนกันนี่พวกแกนะ รีบๆเดินเข้ามา แล้วก็ตายกันให้หมดซะ รอยไปแทงเลยเลือดเยอะ แถมไม่ต้องแบบ ซ่อมหลายที่ ซ่อมแค่ที่เดียวก็แบบมันเต็มแล้วอ่ะเพราะว่ามันมีเลือดอันเดียวหรือเปล่าไม่ใช่สิ มันมีเลือดอยู่4ช่องนี่นาจำผิดอีกแล้ว แต่เลือดเยอะ300มาแล้วเฟเดริกมาแล้วมารับ damage แทน อันนี้มันพอลนี่ พอลมันต้องยิง missile แต่ยิงไม่โดนนะมันไกลเกินไปหรือเปล่า เอ้าอะไรเนี่ย เอานี่มันเหมยหัว เมื่อกี้ผมเห็นรูปเป็นพอลได้ไงเนี่ยฮะ ฉันขอฟาดด้วย ตะบองนี่แหละนี่ตะบองเหล็กบ้องเหล็กฟาดหน้าไม่ติด double ด้วยแย่จัง มันทำไมไม่ตีสวนมาล่ะ ฉันขอยิงด้วย missile ไงล่ะ รับไป ลงเต็มตัว แล้วก็ตายไปซะตุ้มตุ้มตุ้ม โดนทุกลูกเลย เอาละฮาน น่าจะถึงนะระยะขนาดนี้ ฉันขอ เล็งลำตัวด้วยไกด์เลเวล3น่าจะโดนนะ รอดเฉยเลย เอาละ คองมานี่ มาเตรียมฟาดหน้ามันจริงๆผมก็ไม่คิดที่จะเอาลุงอาร์เดอร์มานะแต่ว่าลุงเลเวลน้อยเกินไปเอามาอัพเลเวลก่อนดีกว่านะ เลเวลน้อยเกินละ สู้ไม่ได้ ไอ้นี้แล้วกันเอาไปซะ เอาละ ปูราฟ ขอให้โดนแล้วกันนะปูมีไกด์นี่นะลืมไปลำตัวไปเลย แต่ว่าเลเวล1ไม่โดนก็ช่างหัวมัน เกนมันมือเปล่าหรือเปล่าเนี่ยลิชเฮ้ย คุณลิชเหรอ ถ้าที่ผมจำได้มันไม่น่าใช่ชื่อนี้นะของภาคเก่านะ และผมก็ไม่ชอบหุ่นดิสโคในภาคนี้ด้วยมันไม่เท่นะ โอ้โหขาจะพังอีกแล้ว พังจนได้นะขาเนี่ยฮะ เข้ามาใกล้ๆดิ เอาจริงดิเฮ้ย ยิงสวนสิครับ แล้วห่านผมมายืนอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ นี่กัปตันทีหลังนะ อย่าให้ผมมายืนอยู่ตรงนี้นะผมเป็นตัว missile เนี่ย มันจะพูดอย่างเงี้ย ตายเฉยเลย ไม่น่าเลย พลาดบ่อยในช่วงนี้เนี่ย เอาดิ มีเลือดแค่200ยิงไม่ถึง10 double ดิ ตายแล้วแกเลย เป็นแค่รถ supply ลอย อันนี้ศัตรูนะ เดี๋ยวเราตายหาแล้วแกนะ speed 2ด้วยอ้าวแถมหลายลูกไม่ต้องดูเอล โอ้โหเฮ้ รูดหมดตัว รีแพร์เอา อ้อมหลัง แล้วก็ ยิง หมดทั้งตัวนั่นแหละไป เฟเดริก ไปลุมมันเลยเฟเดริก1 รุม 3ยังไงล่ะ รับไป โป้ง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  <laughs> โคตรแย่เลยนะ น้องเหมยน้องเหมย เดี๋ยวนะ นี่ไง ฟาดครับ first double เชื่อ มันต่อยแรงเหมือนกันนะเนี่ย หรือไม่ก็ก่อเราน้อย มีแค่นั้นแหละ เพราะว่าโดนลุมตายอีกแน่เลยพอผมเนี่ย เล็งลำตัวครับ ไม่น่าตายมั้งเลือด168นั่นไง เลือดมันมากเกินมา8หน่วย แต่มันเหลือ7ยังไงล่ะ ลุงเอาด่ะ ขอฟาดหน้าเก็บเลเวลก็แล้วกันนะ ตายก็ช่างหัวมันดีกว่าไม่ได้เลเวลอะไรอ้าวติด stun เฉยเลย double ครับ นี่ตื่นแน่นอนเลยโดนตีอย่างนี้อ้าวไม่ตื่นขี้เสาเราเนี่ย บ๊อบบี้มานี่ ยิงดิสโคได้ปะนั่นไงหมั่นไส้ฉันขอยิงดิสโค ด้วยไกด์เลเวล3ลำตัว250ตายซะ ไม่โดนเลยสักลูกหรือว่า มันจะกำหนดเอาไว้แล้วว่าคุณจะยิงดิสโคไม่โดนเลย หรือเปล่านะหรือว่าเราไม่แม่นเอง เอาเป็นว่าลองดูอีกสักครั้งก็ได้ เอาเล็งไม่โดนอีก อยู่ใกล้เกินไปเหรอ หรือว่าอยู่ใกล้เกินไป เฮ้ย เอ๊ะ เนี่ยมันเล็งไม่ได้มันอยู่ใกล้เกินไปเหรอ ตรงนี้มั้งอะ ประมาณตรงนี้ ขอยิงให้มันโดนหน่อยสักลูกได้ไหม เฮ้ยก็โดนนี่นะ มันก็หมายความว่าไกด์เลเวล3เรายิงไม่โดนเฉยๆเอง กระจอกขนาดนั้นเชียวเหรอฮะ ปรับ มันสตันอยู่ก็ยิงตัวแล้วกันนะไม่น่าหลบได้หรอก พีวี่ เฮ้ยมาไม่ถึง ไม่งั้นแล้วก็ผมจะเอาพีวี่ยิง และพีวี่มันก็จะเดินได้ไกล มาดิมาดิมาใกล้ๆดิ น่าจะโดนแขน3ครั้ง แขนเกือบพัง เอ้า อ๋อนึกว่ามันจะยิงใกล้ๆโอเค เกือบไปแล้ว ยิงไปดิ ฮ่าเบามากเลยเมื่อเทียบกับตัวอื่น แกนะเฮ้ย อีกแล้วเหรอ เกือบตายไปดีเรา แต่ก็ไม่ตายนะ โอ้โห มันไม่มาไง2ตัวนั่นน่ะ ควรจะมานะพวกแกนะ เฮ้ยแกน่ะ ลาขาดละ โอ้ไม่ติดสปีดกระสุนไม่น่าพอ ว่าละ ฉันขอ กราดยิงเพราะว่า speed level เยอะตายซะแก รอดอีกแล้ว เฟเดริก มันเดินไกลให้เฟเดริกเนี่ย มันนี่เลย ไม่มีขาแล้วยังไงก็ยิงโดนเนี่ย ไม่วะ ซ่อมแขนแป๊บ เฮา หนีไปเลยอันตราย แล้วก็ซ่อม ตัว ของก็ ซัดไม่ได้มั้งเนี่ยอยู่สูงเกินไป เอ้าซัดได้เฉยเลย มา ลุงอัลเดอร์ไม่ชอบหน้าไอ้ตัวนี้เลย ลุงขอฟาดสักทีหนึ่งได้ไหม อ๋อไม่โดนหรอกแกนะ ลุงไม่มี double บ๊อบบี้เหรอ แขนพังแฮะ รถอยู่ไหนอะรถ เอ้ยกดผิดตัวไม่นะ มันจะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ นั่นไปกด N เฉยเลยผมไม่ชอบเลยอะ N อยู่ใกล้ๆแบบนี้เนี่ย มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นนะ N ไม่ควรจะอยู่อันแรกสุดนะมันควรจะอยู่อันล่างสุดเลยนะ N เนี่ย พีวี ยิงตัวมีแต่ตัวเนี่ยแหละ เอา XP บ้าง เกนส์ เดี๋ยวเวลาซัดหน้ามาแล้วเกนส์อาวุธชิ้นใหม่ อย่าบอกนะว่า <laughs> นึกว่าจะแบบ โดนแขนที่เราจะโจมตี มันหนีไปซะแล้ว ดิสโค น่าเนี่ยมันขี้ขลาด ทำไมนะไม่สู้เราฮะ ยิงชาร์ปช่วยกันอีกแล้ว ยิงไปก็เท่านั้นแหละ ขอทุบก่อนได้เปรียบ มาเข้าไปใกล้ๆ โดนตัว แต่ตัวฉันแข็งนะ ลอย ดิสโก้แกมานี่ดิ ฉันขอยิงด้วย แคนนอน ดูเอลลำตัวแล้วก็ยิงไม่โดนตุ้ม สวิช ไม่ต้องดูเอลแล้วก็ยิงให้หมดโป้ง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  เยี่ยมไปเลยได้อะไรไม่รู้อ่านไม่ทันรีบกดไปหน่อย รูดบนตัว ด้วย duel level 3ไม่ได้กด duel เมื่อกี้กดยกเลิก เฟเดริก โถ่เอ้ย ดิสโก้แกจะหนีไปไหนอ่ะ อย่าเพิ่งหนีสิ ต้องขวางทางเอาไว้ แกจะหนีไปไม่ได้นะ ฉันจะฆ่าแกในด่านนี้แหละ เลเวลไม่ up เหรอ เชื่อ เฮ้ยแกนะ โดนตัวหน่อยเถอะขอร้อง เยี่ยมไปเลย สมกับเป็นลุงอ้าวเด้อ บ๊อบบี้ ไม่ไหวแล้วนะแกนะ เตรียมตัวตายโดยไกด์เลเวล3ของฉัน มันไม่โดนแฮะ ยิน ไปไปไปช่วยพี่หน่อย ขวางทางมันเอาไว้ เก๊กมากนักนะแกนะ ฟาดเลยครับ มา อ้าวไม่เข้าอ่ะ แกคิดจะหนีไปไหนฮะดิสโค น่าจะฟาดตันนะ อีกแหละ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เก่งจริงๆเลยนะแกเลย เฮ้ย ไม่เท่าไหร่ พังอีกแล้ว อ้าย ระเบิดอีกแล้วถึงจะเป็นรุ่นใหม่ก็ระเบิดอีกแล้ว <laughs> เอาละได้เวลาละดิสโค ฉันอยากจะรู้ว่าฉันจะฆ่าแกตรงนี้ได้หรือเปล่าฮะ ไม่ต้องดูเอล สวิตว่ะ ไม่ต้องดูเอล อ้าวดิสโคแกตายไปแล้ว ถ้าอยากได้ที่ไร้ประโยชน์แบบที่ดีไปแล้วก็นะ ก็ไปสิ ฉันยกให้แก นั่นไงระเบิดอีกแล้ว ไอเนี่ยมันไปพร้อมกับระเบิดดิสโค ไม่ไหว ทุกอย่างถูกทำลายไปหมดเลย ไม่สามารถที่จะตรวจสอบอะไรได้เลยละถ้าหากว่าพวกมันนั้นไม่ได้เคลื่อนย้ายเหล่าทหารไปแล้วแล้วก็ ถ้าอย่างนั้น และพวกนายจะเอายังไงกันต่อล่ะ ทางกองทัพของคณะรักษาความสงบ พวกมันจะต้องไล่ล่าพวกนายอย่างแน่นอนเลยล่ะ ข้อหาที่พวกนายนั้นให้ความช่วยเหลือเราผู้ก่อการร้ายเนี่ย แล้วนายล่ะ จะเอายังไง ฉันก็จะทำหน้าที่ของฉันต่อไป ฉันจะไม่มีวันหยุด ถ้าหากว่ายังหยุดไอ้เจ้าซากตะไม่ได้ ในเมื่อมาถึงขนาดนี้แล้ว ทำไมพวกเราไม่ลองมาร่วมมือกันล่ะ ว่าไง เราควรที่จะรับข้อเสนอของหมอนี่นะ กัปตัน เพราะเราจำเป็นจะต้องหยุดโครงการของซากตะให้ได้ ฉันคิดไม่ถึงเลยนะว่า ตัวนายนั้นจะพูดแบบนี้ขึ้นมานะเพราะว่าผมเป็นลูกชายไงล่ะ จึงต้องหยุดการกระทำอันเป็นบาปของบิดาบังเกิดเกล้าของตนเองนะถ้างั้นก็ถือว่าเป็นอันตกลงกันแล้วนะในตอนนี้ไอ้เจ้าสารเลวซากตะเลจิ มันอยู่ที่เมืองรูบิดิส ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ทางทิศตะวันออกของเกาะฮาฟแมนแห่งนี้ รูบิดิสอย่างนั้นเหรอ ที่นั่นน่ะ มันค่อนข้างที่จะไกลจากที่นี่มากเลยนะ พวกคณะรักษาความสงบมันรู้ว่าพวกเรานั้นกำลังไล่ล่าไอ้เจ้าซากตะนั่น มันคงจะไม่ง่ายเลยล่ะที่จะสามารถตามตัวไอ้หมอนั่นได้นะภารกิจเสร็จสิ้นโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องจัดการทั้งหมด แต่ว่าถ้าไม่จัดการหมดก็ไม่ได้เงิน แต่ว่าคุณก็จะได้ EXP เยอะ แล้วก็เงินอีก 1,500 เยี่ยมไปเลยครับ แต่มันถูกกว่าที่เราจะซ่อมรถอีกนะ รถมันแพงกว่าอีกอะรถสะพายเลย ฉันขอกลับฟอร์ดโบนัสแป๊บ เพื่อทำการ save เกมยังไงล่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป ไปละ บ๊ายบาย